สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการกรอกแบบฟอร์มบทสองกำหนดสอบวิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์และคณะกรรมการสอบวิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์ในระบบบัณฑิตวิทยาลัยนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ ให้เข้าไปที่ลิงก์ graduate dot mahidol dot ac dot th ค่ะ จากนั้นให้เลือกเมนูภาษาไทยนะคะ จากนั้นให้นักศึกษาเลือกคำว่านักศึกษาปัจจุบันบนแถบด้านบนนะคะ สีฟ้านะคะ เมื่อเข้าไปแล้วให้เลื่อนลงมานะคะ หาคำว่า e-form แบบฟอร์มออนไลน์ วิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์ค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นกดคำว่า student นะคะ เพื่อเข้าไปล็อกอินนะคะ โดยใส่ student ไอ ดี และ password ของนักศึกษาค่ะ ก่อนที่นักศึกษาจะทำบทสองนะคะ ให้นักศึกษาตรวจสอบเกรดของตัวเองก่อนนะคะ ว่าไม่มีค้าง X นะคะ สอง ก็คือภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าผ่านขาออกเรียบร้อยแล้ว ถือว่าผ่านนะคะ และการทำบทหนึ่งนะคะ หากมีติ๊กสีเขียวด้านหลังคำว่าเลือกในบทหนึ่งแล้ว นักศึกษาถือว่าสามารถทำต่อไปได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ เอกสารรับรองจริยธรรม หรือเอกสารที่แสดงว่าไม่ต้องผ่านการพิจารณาทางจริยธรรม จากคณะกรรมการจริยธรรม หรือศูนย์ส่งเสริมจริยธรรม ให้นักศึกษาเข้าไปตรวจสอบก่อนว่านักศึกษาได้อัปโหลดแล้วนะคะ เมื่อนักศึกษาทำครบหมดแล้วนะคะ นักศึกษาจะสามารถเลือกทำบทสองได้ค่ะ ในส่วนแรกนะคะ ให้นักศึกษากรอกจำนวนหน่วยกิต จี พี เอ วันที่สอบ เวลาสอบ และสถานที่สอบของนักศึกษานะคะ ส่วนที่สองจะเป็นส่วนของคณะกรรมการสอบนะคะ โดยคนแรกที่ปรากฏจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของนักศึกษาโดยอัตโนมัตินะคะ โดยหากเป็นอาจารย์ภายในคณะนะคะ ให้นักศึกษาเลือกว่าไม่ต้องขอผู้อนุมัติผู้บังคับบัญชานะคะ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิภายในมหิดล และไม่ต้องขอหนังสือเชิญค่ะ แต่หากเป็นอาจารย์ภายนอกคณะ แต่ว่าเป็นอาจารย์ภายในมหิดลนะคะ ให้นักศึกษากดว่าต้องขออนุมัติผู้บังคับบัญชา เป็นผู้ทรงคุณวุฒิภายในมหิดล และไม่ต้องเอ่อและขอหนังสือเชิญนะคะ โดยการกรอกข้อมูลด้านหลังให้นักศึกษาสอบถามกับอาจารย์ที่ปรึกษาได้เลยค่ะ หรือหากเป็นผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกนะคะ ให้นักศึกษากดคำว่าต้องขออนุมัติผู้บังคับบัญชา เป็นผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกมหิดลนะคะ และขอหนังสือเชิญด้วยค่ะ เมื่อนักศึกษากดทั้งหมดแล้วนะคะ ให้นักศึกษากดบันทึกข้อมูลค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ที่นักศึกษาได้กรอกนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักศึกษากดเพิ่มประธานกรรมการสอบของนักศึกษานะคะ ซึ่งจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกเท่านั้นนะคะ ให้นักศึกษาเซิร์ชชื่อของอาจารย์ประธานสอบได้เลยนะคะ โดยกรอกชื่อและนามสกุลประธานโดยไม่ต้องใส่คำนำหน้าหรือตำแหน่งทางวิชาการนะคะ เมื่อชื่อปรากฏแล้วให้นักศึกษากดเพิ่มข้อมูลประธานกรรมการได้เลยค่ะ โดยให้นักศึกษานะคะ กรอกเหมือนที่แนะนำการกรอกข้อมูลกรรมการและอาจารย์ที่ปรึกษาหลักเมื่อสักครู่ได้เลยค่ะ และกดบันทึกข้อมูลนะคะ หากในระบบให้นักศึกษาเพิ่มข้อมูลประธานกรรมการ ให้นักศึกษากรอกข้อมูลให้เรียบร้อย และนำ ซี วี ของอาจารย์ที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มาอัปโหลดด้วยค่ะ เมื่อนักศึกษากรอกข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ให้นักศึกษากดบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ เมื่อนักศึกษากรอกข้อมูลของประธานกรรมการแล้วนะคะ ให้นักศึกษากดเพิ่มข้อมูลกรรมการต่อไปเลยค่ะ และทำกระบวนการเดียวกับประธานกรรมการเมื่อสักครู่เลยนะคะ เมื่อนักศึกษากรอกข้อมูลประธานกรรมการ กรรมการและอาจารย์ที่ปรึกษาหลักและกรรมการคนอื่นๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักศึกษากดบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ หรือหากนักศึกษามีการแก้ไขนะคะ ให้นักศึกษากดแก้ไขด้านบนได้เลยค่ะ และบันทึกข้อมูลให้เรียบร้อยค่ะ หรือหากข้อมูลคณะกรรมการนะคะของนักศึกษานะคะผิดนะคะ โดยอยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้นักศึกษากดลบแล้วก็เพิ่มใหม่ได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วให้นักศึกษากดบันทึกข้อมูลค่ะ และกดยืนยันการบันทึกข้อมูลด้วยค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะคะคำว่านักศึกษาในแถบด้านบนนะคะ จะกลายเป็นสีเขียวค่ะ นักศึกษาสามารถแจ้งอาจารย์ที่ปรึกษาหลักของนักศึกษานะคะ ให้กดอนุมัติการทำเรื่องขึ้นสอบครั้งนี้ได้เลยค่ะ หากนักศึกษามีข้อสงสัยนะคะ นักศึกษาสามารถสอบถามกับผู้ประสานงานหลักสูตรของนักศึกษาได้เลยค่ะ การจัดทำข้อมูลและนำเสนอนะคะ นำเสนอโดยนางสาวธนวรรณขวัญใจ นักวิชาการศึกษา งานบริการการศึกษา คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ ขอบคุณค่ะ